สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำเกม Battle Bin สมรภูมิขยะค่ะ ในกล่อง Battle Bin ก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ
นี่คือใบองค์ความรู้ก่อนเล่นเกมนะคะ โดยในเกม Battle Bin เราจะแบ่งขยะออกเป็นสีสีค่ะ ได้แก่ถังขยะสีเขียว สีแดง สีเหลือง และสีฟ้าค่ะ
สีเขียวนะคะ เป็นถังขยะเปียกค่ะ สามารถทิ้งได้แค่เศษอาหาร ใบไม้และกิ่งไม้ค่ะ
ต่อไปนะคะ ถังขยะสีแดงหรือถังขยะอันตรายนะคะ จะเป็นขยะที่ปนเปื้อนสารเคมีค่ะ เช่นหลอดไฟนะคะถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เสื่อมสภาพค่ะ ต่อไปสีเหลืองนะคะ ถังขยะรีไซเคิล คือถังขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ เช่น ขวดน้ำพลาสติกขวดแก้วค่ะ
ต่อไปถังขยะสีน้ำเงิน เป็นถังขยะทั่วไปที่ไม่สามารถนำมาใช้ได้แล้ว เช่น ขวดลูกอม หลอดดูด และกล่องโฟมค่ะ
ในส่วนต่อไปนะคะคือคู่มือการเล่นเกม Battle Bin ค่ะ โดยในเลเวล1นะคะ เราจะมีพื้นดินทรงหกเหลี่ยมค่ะ 16 แผ่นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นโทเค็นนะคะสำหรับผู้เล่นมีสีสีค่ะ ได้แก่สีม่วงนะคะ สีชมพูค่ะ สีส้ม และสีเทาค่ะ ต่อไปนะคะในเลเวล2เราจะมี Special Land นะคะ เป็นพื้นดินทรงหกเหลี่ยมนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาคือมีถังขยะในแต่ละสีค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Special Token ค่ะ คือโทเค็นที่มีขยะแต่ละประเภทอยู่ค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาอธิบายข้อมูลเบื้องต้นของเกม Battle Bin นะคะ โดยเกมนี้นะคะสามารถเล่นได้ 2-4 คนค่ะ อายุโดยเฉลี่ย 7-18 ปีค่ะ และระยะเวลาในการเล่น 15-20 นาทีตามอัธยาศัยของผู้เล่นเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่กระบวนการเล่นเกมค่ะ โดยผู้เล่นนะคะจะเลือก land นะคะที่ตัวเองต้องการค่ะ และเลือกโทเค็นในแต่ละสีตามที่ผู้เล่นต้องการได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะให้ผู้เล่นนะคะ คนแรกวาง land ค่ะ แล้ววางต่อไปเรื่อยๆจนครบทั้ง4 land ของตัวเองค่ะ แต่ละคนเลือกมุมใดมุมหนึ่งของกระดานเพื่อวางโทเค็นทั้ง 16 อันค่ะ ห้ามวางชิดกันเกินไปเพราะจะทำให้เกมจบเร็วค่ะ ในแต่ละตานะคะ ผู้เล่นสามารถเลือกว่าจะนำเบี้ยออกเดินกี่ตัวก็ได้ค่ะ และเบี้ยจะต้องเดินเป็นเส้นตรงจากมุมเริ่มต้นไปยังมุมตรงข้ามจนสุดทางเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถเดินวนหรือเปลี่ยนทิศทางระหว่างทางได้นะคะ เมื่อเบี้ยผู้แยกขยะทั้งหมดถูกใช้นะคะ หรือไม่สามารถเดินต่อได้ถือว่าเกมจบค่ะ ผู้เล่นที่เหลือเบี้ยบนกระดานมากที่สุดเป็นฝ่ายแพ้ค่ะ เมื่อเบี้ยผู้แยกขยะต่อไปในเลเวลที่ 2 นะคะ เราจะมี Special Land ค่ะ ซึ่งจะมีถังขยะแต่ละประเภทเพิ่มมาค่ะ และเราจะมีโทเค็นขยะพิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะ โดยจะมีขยะแต่ละประเภทเพิ่มขึ้นมาค่ะ
เราจะมาสอนวิธีการเล่นนะคะ
ให้ผู้เล่นเลือก land และโทเค็นที่ตัวเองต้องการค่ะ ผู้เล่นคนที่หนึ่งวางแลนได้เลยค่ะ วางต่อไปจนครบ4แลนเลยนะคะ เริ่มการเล่นแบบผลัดตาเดินนะคะ ในแต่ละตาผู้เล่นสามารถเลือกว่าจะนำเบี้ยออกกี่ตัวก็ได้ค่ะ เบี้ยจะต้องเดินเป็นเส้นตรงจากมุมต้นไปยังมุมตรงข้ามจนสุดทางเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถเดินวกกลับหรือเปลี่ยนทิศทางในระหว่างทางได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เบี้ยขยะพิเศษหรือ Special Token นะคะ หากเบี้ยขยะพิเศษวางตรงกับประเภทถังขยะที่ถูกต้อง ผู้เล่นจะได้เดินเบี้ยเพิ่มอีก1ตาค่ะ หากวางผิดประเภท ผู้เล่นจะถูกพักการเดิน1ตาในรอบถัดไปค่ะ เมื่อจบเกมและตัดสินผลแพ้ชนะนะคะ เมื่อเบี้ยผู้แยกขยะทั้งหมดถูกใช้หมดหรือไม่สามารถเดินไปต่อได้ ถือว่าจบเกมค่ะ ผู้เล่นที่เหลือเบี้ยบนกระดานมากที่สุดเป็นฝ่ายแพ้ค่ะ สวัสดีค่ะ